คุณผู้ชมครับหลังปีใหม่เมื่อ หก มกราคมที่ผ่านมามีคนร้ายบุกเดี่ยวครับคุณนัทคุณผู้ชมไปปล้นร้านทองกวาดทองไปร้อยกว่าบาททองคำเป็นเงินสองล้านกว่าบาท กว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พยายามแกะรอยคนร้ายที่อุกอาจนะครับบุกเดี่ยวไปบุกปล้นร้านทองท้ายที่สุดจับตัวมาได้เป็นระดับหัวหน้าแก๊งของแก๊งศูนย์สี่นี่เป็นอาชญากรข้ามชาติชาวมาเลเซียแล้วประวัติโชคโชนครับมีประวัติทั้งการจี้ชิงปล้นการฆ่าในมาเลเซียแล้วก็มาก่อเหตุในประเทศไทยครับเช้าที่ผ่านมาตำรวจที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาควบคุมตัวนายยีบุญลงชาวมาเลเซียอายุ ห้าสิบสาม ปีอีกชื่อหนึ่งตามบัตรประชาชนปลอมใช้ชื่อว่าอาวูพะสินเกาเป็นระดับหัวหน้าแก๊งศูนย์สี่แก๊งอาชญากรข้ามชาติรายสำคัญ นายยีบุญลงคนนี้ก่อเหตุเมื่อ หก มกราคมที่ผ่านมาบุกเดี่ยวไปปล้นร้านทองห้างทองไทยยินดี กวาดทรัพย์สินเป็นทองคำรูปพรรณหนึ่งร้อยสิบห้า บาทก็คิดเป็นเงินสองล้านกว่าบาทครับสุดท้ายถูกจับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาแล้วไปขังที่สภ.หาดใหญ่จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังเป็นครั้งแรกและยื่นคัดค้านการประกันตัวนะครับ ก็ไปศาลกันเมื่อเช้าที่ผ่านมาโดยที่นายยีบุญลงคนนี้สีหน้าปกติยังยิ้มและก็ไม่เครียดด้วยนะครับไหว้เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกต่างหาก ขณะที่ผู้กำกับการสืบสวนของสภ.หาดใหญ่พันตำรวจเอกสุรพงษ์กิติธรังกูลให้ข้อมูลว่านายคนนี้ถูกดำเนินคดีสองคดีครับหนึ่งคดีปล้นร้านทองที่หาดใหญ่ สองมีคดีเก่าคือคดีฆ่านายมนตรีกับนายศรีรัตน์แซ่กังสองพี่น้องตายที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาตั้งแต่พฤศจิกายนปีห้าเจ็ดก็เฉพาะในไทยนะครับมีปล้นหนึ่งคดีมีฆ่าคนตายหนึ่งคดีตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาซึ่ง รวมๆแล้วสองคดีมีห้าข้อหาครับทั้งเรื่องของชิงทรัพย์ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานายยีบุญลงคนนี้ก็ให้การให้การสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ ส่วนคดีที่มาเลเซียมีปล้นร้านทองที่เมืองบัตเตอร์เวิร์ธมูลค่าถึงห้าสิบล้านบาทในคนนี้ปล้นเมื่อสิบปีก่อนรวมทั้งเป็นมือปืนรับจ้างไปฆ่าคนตายในมาเลเซียด้วยตอนนี้ทางตำรวจมาเลเซียเดินทางมาและขอดูตัวเบื้องต้นก็พิมพ์ลายนิ้วมือไว้เป็นหลักฐานนำไปใช้ในการสอบสวนสืบสวนใหม่ จากการตรวจสอบประวัติของนายยีบุญลงที่ตำรวจให้ข้อมูลว่าเป็นหัวหน้าแก๊งศูนย์สี่ครับพบว่าชื่อยีบุญลงไม่มีตัวตนในมาเลเซียน่าจะเป็นชื่อปลอมทั้งหมดด้วยครับทางมาเลเซียต้องใช้อาศัยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์กับลายนิ้วมือเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกันว่านายคนนี้คือใครกันแน่ครับ